สบายดีสบายดีตอนเย็นจุมเจ้า ตอนห้าโมงหลังจากเฮาลงเอาปลาเหียบห้อยแล้วก็อันนี้ ซอยยังบ่ทันแล้วจุมเจ้าเอ้ยปลาก็คือว่าโตน้อยๆเนาะมันเอามันบ่ได้จุมเจ้า แต่จริงตัวใหญ่ก็มีแต่ปลาบึกปลาหยังฮะ ปลาดุกก็หลายๆยังเอาบ่ได้ อันนี้เฮาสิซอยแบบนี้ ผู้ใดบ่มักกินอะนะดิบกับผ่านเด้อจุมเจ้าเด้อ หากส่วนหลายก็กินนั่นแหละเนาะบางคนก็กินบ่กินน้ำบัดกินตอน บ่กินตอนบัดกินน้ำ เฮาก็สิซอยแบบนี้แหละซอยเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนแบบนี้ เอ๊ะกระดูกมันเฮาก็สิปิ้งสิแล้วนะสมเจ้า น้องป้าให้น้องเขาเฮ็ดแต่เขาเฮ็ดบ่เป็นแบบนี้ฮะเข้มคั่วและปิ้งธรรมดาเนี่ยเขาเฮ็ดเป็นเข้มขั้นสมอันนี้เขาก็เฮ็ดบ่เป็นคือกัน สิมาลองโคกใหม่สมเจ้าบางอย่างนี่โคกใหม่ข่อยซื้อนี่ข่อยสิไปขายเครื่องอยู่บึงหว่านี่ ข่อยลงทุนเท่าไรแล้วนี่ฮะสองแสนซาวสมเจ้าขานี่กับอันนี้ได้แต่ขากับโคกนี่สองแสนซาว แนวอื่นยังบ่ทันไล่ยังบ่ทันลงทุน จะหน่อยสิมาตำบังหุงสู่สุมเจ้ากิน อืมสิลองโคกใหม่สากใหม่ สากอันนี้เอามาแต่เฮือนแม่ข่อยเด้อ โอ้ขากกะลิ้นแน่ๆนักๆซะเมื่อบ้านแม่ขอมากินนี่เลยไปขอสากแม่มา เอาแต่สากก็ได้แม่เอ้ย ซื้อเขาก็ ซื้อเขาก็สามสี่สิบผู้ใดห้าสิบผู้ใดสากไม่ขยุงได้นี่ใด หรือไม่ประดงวะ อืมอย่ามาหลักของข่อยเด้อมีอันเดียวนี่ มูลแม่เอาให้ <laughs> มูลแมวหายจุมเจ้าบ่เคยคอยังแม่คอสากซะแม่เอ้ยวะเอาสากแม่มาเนาะอันหนึ่งสิมาตำบักหุ่งอยู่บึงว่า สุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยจะมา มาตำจุมเจ้า
ก็ยืนแก้เจ็ดโมงแดง
ซื้อมองมาใหม่จุมเจ้า
ยืนแกะอยู่
ลงมองใหม่ ตั้งแต่เลี้ยงมายังบ่เคยน่ะใส่มองจากเถื่อน้องอันนี้ ได้น้อยเดียวซ้ำซอยเมื่อกี้นี่แหละนะให้น้องอันนะ ลงเอามองลงบาทนี่ มาติดตามกันเด้อว่าสิเป็นจั่งใดสิได้หลายส่ำใดเขากำลังลงนี่ โอ้เลิกสี่เมตรลอยเลยสะอุ่น ลอยขามเลย ควายอึ่งบ่จักอันนี้หานี่ ยันควายอึ่งอยุจิโลก็บ่เคยเห็น อึ่งปล่อยก็บ่เห็นจักโต กบนะเห็นอยู่นอกกำแพงพอเต้นจงๆจบปี
เต้น
อ้าว
คือน้องเจ
ยุ่งแล้วกลัวเห็นอะไรวะ มันมาจับ
แจบ่เห็น เบิ่งสิหานี่
เอาเคยเทอละแจ้ก่อน อืม
ลงมาติ
เจ้าแล้วดึงไปพุ่นก่อนโลดลัดทางเลย
อุ่นแล้วไป
อืมเอา มันคือถี่แต่เฮ้ย
ครับเลยเนาะ
มองน้อยยังวะ
มันคือถี่แท้มองอันนี้ฮะ
มองสามพอดี
เห็นได้มันสีเข่าหัวมันจะเข่าได้
ง่ายเลย
โอ้
จักเม็ดนี่แอด สามสิบ คอยกะเอาสามสิบพอเบิ่งนี่
แล้วมันสี่จุ่มสี่สิบสิ
จุ่มละจุ่มละสิบบ่แม่นนะ
หยุดหยุดหยุด
จุ่มละสิบหมดแล้วมันสี่จุ่ม
อ้าวหยุดหยุดพออยู่วางกลาง อ้าว
อยู่ห้าง
ยายมันของได้ เอาไว้ใส่ดนดน
อ่าอยู่ไกล
นี่ถึงแล้ว
อย่าดึงอย่าดึง
สี่สิบเมตรหมดแล้ว
เล็ด
รอบสองนั่นนี่ฉันจะเอาลงเอา รอบแรกนะใส่แหแล้วก็ใส่เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่นะข่าวแจ้นี่ก็ได้นะพูดว่านี่ซ้ำจีเอาแล้วนี่
เอ้ยอย่าดึง
อย่างนั้นมันบาดมือได้ลูก
ขอเบิกปลาก่อนกันนะ
ขึ้นจะไปหากินมันจังยาวเลย หากิน มันยามมันจะหาเนาะยามน้องหมูมีอยู่อ่ะเออ ไปกินนาเนาะครับว่าให้มีมองบ่ มองสั่นไป
อ่างอาบน้ำจะมีล่างเด้อ เปิดแห้งเลย จะไปหลินนะ
แพงอยู่มาแล้วก็แดนไปกอดบไดถือไปนั่นได้ไปอยู่ห้อง แพงอยู่ห้องบไดติดพอไปลึกไปล่ำ แม่บอกว่าบ่ถือไปกับยาลูกกับบไดถือ
น้ำบ่บกแค่นาปีนี่เนาะ
เอ็นเธอที่เป็นแต่ปั้งที่เป็นชามเจ้า
เขียนนะ
แม่แล้วพ่อหน่อย
มักยังครับ เจ้าเออ
แล้วอุ่น
ไปอยู่
หลายเติบเลย
ผมตับก็
เอาห้องน้ำยังมาทันนะบ่บ่ครับ
เบิ่งเลยลูก อยากจักโตแล้วสะอ่อน มันมีสองหวักนะชุมเจ้าน้อง สุดก่อนนะหวักนั่นแล้วย้ายมาหวักนี่ไปเฮาไปเบิ่งว่าได้ จักโตละ
เล่นจิ๊บเลยเนาะ
ฮึบฮึบโอ้ย
โอเคโอเค
นี่
โอเคครับ
อืมในวังโลเดียวชุมเจ้าเอ้ย
เราเลยชื่อเมียเราเมียเราจะได้ไปเจอ
นี่ดิ เก็บใส่ลูกที่น้อยเก็บใส่คุ จับหัวมันลูกบ่จับหาง
ปลาน่ะเด้ปลาบึกเด้
ปลาบึกปลาดุก ฮะ
ถ้าเอาขึ้นได้เอาขึ้นแล้ว
กินปลาน้อย
ขึ้นบ่ได้สิ
เออกินกระยามาแล้วเฮ้ย
เออ มันเอาขึ้นบ่ได้แล้วปลาดุกฮะ
เอา
เอาขึ้นได้จะเอามันหมดพู้นแหละ มันกินเท่าใดกินปลาน้อยฮะ
ติดเบ็ดบ่ถือบ่
มันยังเบ็ดนี่คือบ่เอาขึ้นเมียนบ่สิ คือมาจุ่มแส่เมียนอยู่
ตู้มาเฮ็ดพี่ได้เจ้เด้อ
ฮะ
งามเลยแน่บ่
ฟ้าทิพนายเก็บ
ยังเงียบกันนี่
ไปใส่ลูกไปใส่คู่
บอกไปเหี่ยงมันหายนี่
ไปไปใส่คู่ไปใส่คู่ ฮึบตุ๊บ โอ้ยเก่งอย่าเลยทิพน้อยนี่กะ
เอ้ย ไปมาอยู่เอ้ย
จับหัวปลาลูก เอ้า ไปไปเก่งหลายเก่งหลาย เออเออเราได้แต่ปลากินหญ้าตัวน้อยๆอันนี้
ไอ้ส่งหูให้เจ้าไอ้ตุ้ยถามเมียจะก่อน รถบ่ได้ล่างซื่อๆได้เลยรถ
ตัวใหญ่ๆเราบ่ได้เลยเนาะ
โอ้โหมองน้อยๆพี่ได้ตัวใหญ่ นี่ไปซ้ำนี่แหละ
คัดเลยเด้อชุมเจ้าเด้อ คัดแล้วเด็ก แต่ลายปันไป ซอยแล้วเขาก็มาคั่นใส่เกลือ คั่นหมักนาวใส่หมักนาวแล้ว ยังบ่
ใช่แล้ว
เออ น้ำมันได้หน่อยเนาะเดี๋ยวมันนะ
แบบน้ำมันมีน้ำเด้
น้ำปลายนะ นิดหน่อยเดียว น้ำมันนี้เขาบริทิมนะจะไปเห็ดแจ่วเจ้า เงียบฮอดเดี๋ยวหกปั้น หลังจากปั้นแล้วเขาก็สิไปก้อยบัดนี้มาติดตามกันเด้อ มามาถึงเจ้ามันจะเห็ดแจ่ว บุ้งแม่อุ่น เผ็ดเด้อ
เผ็ดบ่
อืม เอาเอา น้ำปลา นัว ใส่เลย ใส่ปลาแดก
อย่ามันลบแทรกไปนะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ต่อไปเขาจะมาก้อยปลาไปเนี่ย ชูรสลงปลา
เดี๋ยวไปเจ้า
ใส่ลายแซ่บหลาย ใส่ลายแซ่บหลายไปแล้ว
โอ้
ขอบคุณเชีย
ปูมาปลาอยู่
ออกสลบ เด้บ่วงอะไรกับถุงอันนี้โต๊ะนี่ มันได้บ่วงหาให้โต๊ะอ่ะกับถุงใส่บ่วง ใส่ข้าวคั่วบ่ดีกะ น้ำปลา ปลาร้า
ใส่ตัวนี้ได้ป่ะ
เออ
ตามใจแต่ว่า นี่นะ ขึ้นไปเรื่อยๆเด้อ อะไรก็จะเป็นตัวการเรียนเลยนะ
เอาว่ามันเค็ม ใส่น้ำปลาเอา
น้ำมันก็
เอามายังนี่ขั้นบางนาวแล้วล่ะก็ได้วะ
หั่นใส่นี้
ไปอีกบ่
เสียมันก็กินเลย
เอาล
ใส่หอมไหม
เอาลงเอาลงก่อนวะ
น้ำยังพัฒนาครับ เดี๋ยวมาใส่เดี๋ยวเอาใส่พุ่นเหรอ
หลายเติบเนาะ
อืม
ป้ามาที่บักหลายนะ
เครื่องก็มาตากลงมากินเลยครับ
ตายใช่เขาไปตายเฮือนครัวเนาะ ซิมซิม ใส่ชูรสอีกเจ้า อย่ามันหมดบ่ใส่หลายแล้ว
ฮะ โอ้ยอยู่พูอยู่โต๊ะพูน โต๊ะพูนนะ เอาอย่างไร
ขึ้นไปเอาลูกขึ้นไปเอา
เอาไว้ ป้าก็โทรศัพท์หัน ฟังผมก่อน
จางบ่
นี่จาง
ใส่ปลาแดกด้วยใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดกเนาะ
นี่
มะนาวพอหรือเปล่ากี่น้อย
ผมส้มนี่เด้ ใส่อีกน้อยนึงกัน
จางที่เจ้าใส่ปลาแดกอีก
ซิมดูเชียว
ใส่ลงมาเป็ดนะ
ใส่กัน
ถอกตอนนั้นเลยค่ะต้องเอือบเลยอุ่น เผ็ดนะ อืม พอดีแล้วมาเผ็ดจ้ะ อืม
โอ้ย
เดี๋ยว
ซิม
ยุบก่อน ได้หอมป่ะ ได้หอมป่ะ
ใส่เลย
อุ้มใส่แก้วแล้ว ตัวใส่แก้วเลยหนึ่งเนาะ
นั่ง
เอา
ใส่นี่ เรียบร้อย บวกใหญ่เท่ากับมีใช่ป่ะ
หมอนห้องเป็นเอาไปจิขัววะ
ผู้ใดกินดิบก็กินผู้ใดบ่กินดิบก็ขัวสุเจ้า หอมบ่หลายเนาะ คือมัดเดียว จานแรกอืม เจ้ายุงเนาะ อันนี้คือปลาที่เขาแหล่ออกมาแล้วสุเจ้าเด้อประเภทหัวประเภทก้างมัน เนื้อมันแล้วเขาไปเห็ดลาบ ก้างหัวมันกระโตมันเราจะเอามาเอือบปิ้ง อันนี้เขาใส่บักเพชรเงียบห้อยแล้ว เดี๋ยวป้ามีจะไปกินข้าวแล้วจากมาปิ้งอันนี้ ได้อยู่ได้อยู่บ่สี่โลเนาะประมาณสามสี่โลเนาะ ปลานิลตัวใหญ่อยู่มีอยู่สองสามตัว
ปีนปีนกำลังเลย
เดือนนะกับตัวหนึ่ง
นั่นโต๊ะอะไรที่
เสือปลาเมี่ยนถึงจะไว้ ตอนนั้นจะสิมาปิ้ง
สอนละคร
เรียบร้อยอ้าวปลาเมี่ยนนี่ไม่ได้เขาจะสิมาปิ้ง หมดแล้วล่ะมาพี่น้องมา บังเล็ดบังนาวมาเลย ตำแซ่บๆโลด
เด้อ อาจารย์มันก็เป็นลง
อืม
ไปดิ เอาไปแบบป๊อป ย่อไปหล่นลาบเลย ของจะได้ดีอันนี้ อ้ายุงกันหลายๆจะเอ้ย ยุงก็กินแขกกินขาอยู่เดี๋ยวนี้
เดินมือของพันเทพเนาะ
ไปตายแล้ว
อันนี้เอากินน้อยแล้วมันขัวก็ขัว แบ่งไปอยู่
นี่นี่กอดเถอะนี่
ไม่งั้นอยู่ให้เพิ่นนะ
ใช่ตัวนั้น
หาฟักแน่นะครับกระเป๋า
นี่ ตัวน้อยตัวน้อย
ตัวนี้บอก ตัวใหญ่แล้วนะ
ตัว
เดี๋ยวน้องคนนี้
เอาตัวใหญ่รถเสียยังมีคนกินน้ำมั้ย กระดาษที่ เนี่ยอีกนิดหน่อยเนาะ
อืม
บ่วงกัน โอ้ยขบอันนี้ไม่ได้เรื่องได้แบบนี้แค่มึงโยงเก่งๆแบบนี้ ซื้อทางว่า สองแสนเจ้าหกทั้งขบทั้งนี้ มามาตำบักหุ่งพร้อม
เอา เทียบมาข้างในแล้วเนาะนี่ครับ
โอ้ยมันไหลอันนี้แล้วมันอยู่ในกะโหลนี่
อืมอยู่กระโดคันตั้งอยู่ขี้ดินนี่ได้อยู่
บ่ฮู้ว่ามาแต่เฮือนแม่ข่อย ตามสิมาอัก มากบ่มีกินดอกใส่ใส่ตู้เมีย
เบิก มันก็ปูเหยียบมันกดกัน
หน้ากะปิเขาก็มีแหละ
นี่
ปกติบักใหญ่เลยมันอยู่ใส่บัก
ตัวเห็นตู้เย็น
ตู้เย็นบ่
นะ
ชิมดู อุ่นชิมดูอุ่น
อ่าไปได้
จ้างบ่
อืม เงาเงา เงาแบบ น้ำตาลเป็นว่า
สมบาน
ยุ่งก็ได้หลายได้ยุ่งเลยก็ เดี๋ยวมันจะเค็มเอาคืนมาได้
อืม
เออมันก็จะมัดเด้ออันนี้ก็ รส ขออนุญาตเอามือเลยพี่น้องเด้อ แม่กออุ่นว่าบางนาว
บูดหรือว่าพวง
ของกินเลยลงมาไม่ได้กินได้เลย เดี๋ยวกินล่างนี่นะ อืมบางนาว โอ้
กบกบ
ครบแล้วกันค่ะ อืม
ข้างวะ
มาถามนะป๊อป ป๊อป
ปั๊บอาจารย์มาไหนปั๊บ
อาจารย์มาจะป๊อป
สักสองอัน
อืมแซ่บกันเจอ
อ่าตัวน้อยไม่ใช่สองอัน มันจังถึงกัน เนี่ยตัวใหญ่ไง เอา น้ำมาหวดให้น้อง
พอละ แล้วละคุณเจ้าเอ้ย มามามาเบิ่งใกล้ๆอืม สองจานบ่เผ็ดสามจาน
กินดินบ่ กินดินนะ ทำกินดิบ่
เคยกินดิบเพื่อ
ผมไม่ได้กินดิบไม่ได้กินปลา
อืม
โอเค เดี๋ยวนะ
อืม
ไปไปกินกันเลยบัดนี้ เอาไป
อ่ะ